สวัสดีค่ะ ตอนนี้มีลูกค้าหลายท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะว่าตอนนี้อยู่ประเทศเกาหลีเราสามารถจดทะเบียนสมรสได้ไหม แต่พาสปอร์ตของเราเนี่ยหมดอายุเราจะขอใบโสดได้หรือเปล่า ตอบเลยนะคะว่าสามารถทำได้ค่ะ คุณลูกค้านะคะเพียงแค่ ติดต่อกับ KT.Visa มานะคะ ทางเราจะดำเนินการขอเอกสารใบรับรองโสดให้นะคะ แล้วก็แปลรับรองส่งไปยังเกาหลี แต่สามีค่ะต้องมีการสอบถามกับทางเขตก่อนนะคะว่าเราสามารถยื่นได้ไหม และต้องใช้บัตรประชาชนแปลรับรองเพิ่มด้วยหรือเปล่า หากบางเขตต้องใช้นะคะ ทางเราก็จะจัดเตรียมทำเอกสารแปลรับรองแล้วก็ส่งไปให้ได้ด้วยค่ะ ซึ่งราคาใบรับรองโสดของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อันนี้เป็นกรณีที่คุณลูกค้าอยู่ประเทศเกาหลีค่ะ ค่ะท่านใดนะคะที่มีเคสอย่างที่เราแจ้งไปนะคะ แล้วสนใจจะใช้บริการขอใบโสดนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ แอท เค ที จุด วีซ่า ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ